แก้วน้ำอะไรใบละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ คนต่อแถวกันยาวเหยียด ต่อแถวกันข้ามคืนนะ หน้า Starbucks หน้า Target หรืออะไรอย่างนี้นะ เพื่อที่จะรอให้ได้แก้วใบนี้นะคะ แบบ limited edition ฟังดีๆนะ เป็นแก้วน้ำนะ เป็นแก้วธรรมดาเลยนะ ไม่ใช่ iPhone ไม่ใช่อะไรแบบนี้ด้วยที่ไปต่อแถวซื้อนะคะ ตอนนี้นะคะที่ได้ก็อยู่ข้างหน้าร้านนี้แล้วนะคะ ชื่อว่าร้าน Dick's นะคะ เขาบอกว่ามีแก้วนี้พอดี เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า เฮ้ย ไอ้แก้วเนี้ยมันมีดียังไง แล้วทำไมคนถึงต้องแย่งกันไปซื้อถึงขนาดบางคนขโมยเอาไปขายหรืออะไรเงี้ย ก็มีนะแบบสุดยอดมาก มาแล้วก็เจอแล้วพอดีเลย นี่เดี๋ยวลองเลือกสีดู ไม่กล้าพูดเสียงดังเขิน เดี๋ยวดูว่าเลือกสีไหนแล้วเดี๋ยวเราไป ดูว่าเฮ้ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงทำไมคนถึงซื้อนะ สามสิบห้า ดอลลาร์นะ เป็นพันนะเนี่ย โอ้โห สุดยอด ตอนนี้แต้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ได้แก้วน้ำมาแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแก้วน้ำเนี้ยมันมีคุณสมบัติหรือว่ามันมีดีอะไรนะคะ เพราะว่าเชื่อไหมเนี่ย เรามองตาเปล่าอย่างนี้นะ มันอาจจะดูเหมือนแก้วน้ำธรรมดานะ แต่เชื่อเพราะว่าในปี สองพันสิบเก้า นะคะ บริษัทนี้เนี่ยสามารถทำยอดขายได้ถึง เจ็ดสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์นะคะ หรือว่าก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทเนี่ยเขาสามารถที่จะเพิ่มยอดขายได้มากกว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าเพิ่มจาก เจ็ดสิบ นะ เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์ นั่นก็คือ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท สองหมื่นหกพัน ล้านบาท ทำได้ยังไงนะคะ เขาบอกว่าหนึ่งในสาเหตุนะคะ ที่แก้วสแตนลีย์ขายดีขนาดนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าประธานบริษัทคนใหม่ ชื่อว่า Terence Riley นะคะ Terence Riley เนี่ยเคยเป็น Chief Marketing นะคะ หรือว่าหัวหน้าฝ่ายการตลาดเนี่ยของบริษัทรองเท้า Crocs มาก่อน อ่า ถ้าใครเคยเห็นในรองเท้า Crocs ใช่ไหม ที่แบบว่าทั่วโลกเนี่ยพากันเกลียดมากเลย ฝรั่ง <laughs> เยอะมากๆเลยนะ ที่ไม่ชอบรองเท้า Crocs นะคะ ที่เกลียดรองเท้า Crocs เพราะเขาคิดว่ามันน่าเกลียดอ่ะ มันเหมือนแบบเป็นรองเท้าเลยก็ไม่รู้แบบใหญ่ๆ แล้วก็แบบมีรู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 นะคะ แต่ president คนนี้นะคะ Terence เนี่ยสามารถที่จะทำไมสามารถที่จะทำให้ Crocs เนี่ยมันกลายเป็นรองเท้าที่ไวรัล มันกลายเป็นรองเท้าที่ trendy ได้ที่ใครๆก็แย่งกันใส่แย่งกันซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เขาย้ายมาทำงานนะคะ ให้กับบริษัท Stanley เนี่ยในปี สองพันยี่สิบ นะคะ เขาก็คิดว่าเฮ้ย Stanley เนี่ยมันก็จะต้องมีอะไรที่มันฮิต มันก็ต้องมีอะไรที่มันไวรัล สามารถทำให้มันเป็นไวรัลได้แบบรองเท้า Crocs เพื่อที่ว่ายอดขายเนี่ยมันจะได้เพิ่มนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันก็คือแก้วน้ำเปล่าๆ แก้วน้ำธรรมดาธรรมดา คนจะแห่กันไปซื้อทำไม คนจะแห่สะสมกันทำไม เด็กวัยรุ่นหลายๆคนนะคะ ขอพ่อแม่เนี่ยเป็นของขวัญวันเกิดเลยทีเดียวแบบพอเปิด เปิดของขวัญออกมาแล้วเห็นอ้าเป็นแก้วสแตนลีย์หรืออะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆนะคะ ซึ่งถ้าสมมติติน่ามีลูกนะ พูดจริงถ้าสมมติติน่ามีลูกก็ลูกติน่าอยากได้แค่เนี้ยแก้วใบเนี้ยสำหรับของขวัญวันเกิดนะติน่าจะโคตรดีใจเลย ดีใจกว่าแบบ ถ้าสมมติว่าอยู่ดีมันมาขอแบบเออแม่วันเกิดปีนี้อยากได้กระเป๋า Chanel อยากได้กระเป๋า Dior อะไรก็แบบ แย่ละแย่ละนะแต่ถ้าแบบแม่อยากได้แก้วน้ำวันเกิดแค่อยากได้แก้วน้ำแก้วเดียวอะไรเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวจะ happy มากๆเลยนะคะเมื่อปีที่แล้วนะคะ Terence เนี่ยเขาก็ได้จ้างเอเจนซี่นะคะในการทำให้แก้วน้ำเนี่ยมันไวรัลใน TikTok นะคะก็คือพยายามที่จะทำให้มันเป็นเทรนด์เนาะแล้วมันก็มีคลิปคลิปหนึ่งเว้ยที่ไวรัลจริงๆเว้ยแต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นคลิปที่บริษัทเนี่ย make ขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นคลิปที่มันเป็นคนมีคนใช้แก้วแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆก็คือคลิปนี้มันมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยที่รถเนี่ยเขาโดนไฟไหม้นะคะรถโดนไฟไหม้แล้วรถนี่คือดำหมดเลยนะคือมันโดนไฟเผาไปหมดเลยแต่ว่าแก้วสแตนลีย์ยังอยู่แก้วสแตนลีย์เนี่ยไม่เป็นไรเลยแถมพอเขาหยิบแก้วสแตนลีย์ออกมาจากรถเนี่ยแล้วเขาก็เขย่าเขย่าดูปรากฏว่าอะไรรู้ไหมปรากฏว่ามันยังมีน้ำแข็งอยู่ในนั้นคือแบบรถไหม้ไปหมดแล้วนะแล้วก็ผ่านไปเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแต่ว่าทำไมแต่ว่าน้ำในแก้วสแตนลีย์เนี่ยยังมีน้ำแข็งอยู่เลยยังไม่ละลายหายไปเลยมันก็เลยกลายเป็นคลิปไวรัลนะคะก็คือคนก็แชร์ออกไปแชร์ไปว่าเฮ้ยแก้วสแตนลีย์มันดีมากเลยขนาดโดนไฟเผายังไม่เป็นไรเลยนู่นนั่นนี่หรืออะไรอย่างงี้นะคะและแน่นอนวันถัดไปนะหลังจากที่คลิปนั้นเนี่ยมันไวรัลใช่ไหม Terence Riley เนี่ยก็ออกมาตอบคำถามนะคะเกี่ยวกับแก้วสแตนลีย์เนาะซึ่งถามว่าเขาตอบคำถามผ่านทางไหนก็แน่นอนตอบผ่านผ่านผ่านทาง TikTok แล้วก็ทำคลิปธรรมดาธรรมดาแบบนี้เลยนะคะเขาก็บอกว่าอะไรเขาก็บอกว่าเขาก็เสียใจด้วยหรืออะไรอย่างนี้เนาะกับเหตุการณ์ไฟไหม้แต่ว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะส่งแก้วสแตนลีย์เนี่ยไปให้เจ้าของรถใหม่แล้วก็ทำไมแล้วก็ซื้อรถใหม่ให้กับเจ้าของรถด้วยโอ้โหแต่ว่าหลังจากที่คลิปนั้นมันไวรัลนะคะแก้วสแตนลีย์นะคะมันก็กลายเป็นเทรนด์นะคะเด็กวัยรุ่นหลายคนรวมถึงผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างนี้เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงหรืออะไรอย่างนี้นะที่ทำไมฮิตอยากที่จะได้แก้วสแตนลีย์นี้ซึ่งการทำการตลาดแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมเขาเรียกว่า dramatic demonstration นะคะแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาที่เราจะโปรโมทสินค้าเนี่ยถ้าสมมติเราโปรโมทอะอ่ะลองคิดดูนั่งนั่งคิดกันแหละคิดกันตอนนี้เลยสมมติว่าเราขายแก้วน้ำอ่ะสมมติว่าเราขายแก้วน้ำเราจะโปรโมทแก้วน้ำยังไงวะให้คนแห่กันมาซื้อถ้าสมมติเราโปรโมทว่าแก้วน้ำนี้นะคะใส่น้ำได้คือแบบแก้วทั่วๆไปมันก็ต้องใส่น้ำได้ปะใช่ปะแก้วน้ำนี้นะคะสามารถที่จะรักษาความเย็นเอาไว้ได้กี่ชั่วโมงอันนี้ที่เขาบอกไว้ ถ้าใส่น้ำแข็งนี่คือสี่สิบชั่วโมงนะคะคนอาจจะคิดว่าเออพอดีกินกาแฟค่ะสี่สิบชั่วโมงกาแฟคงจะเสียก่อนนะคะจะใส่ไปทำไมสี่สิบชั่วโมง <laughs> อะไรอย่างนี้ ใช่ไหมเราจะโปรโมทยังไงวะเราจะโปรโมทยังไงวะให้มันดูแบบโอ้โหเวอร์วังอลังการแล้วมันทำได้มันทำอะไรได้แบบดีมากๆเลยนะคะถ้าเราสังเกตเนี่ยวิธีนี้เนี่ยใช้กันมานานมากแล้วนะคะยกตัวอย่างอย่างเครื่องดูดฝุ่นนะคะเคยเห็นไหมแต่ก่อนนะที่มันจะมีทีวี Direct ตอนกลางคืนนะที่เขาขายของอ่ะแล้วเครื่องดูดฝุ่นถ้าสมมติว่าเราแบบเอ้ยเอามาดูดฝุ่นธรรมดาโปรโมทอะไรเงี้ยอันนี้ธรรมดาไปแต่สิ่งที่เขาทำคืออะไรคือเขาเอามาดูดลูกโบลิ่งโอ้โหเพราะว่าเวลาคนมาเห็นเนี่ยมันรู้สึกว่าอะไรว่าโอ้โหเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันทรงพลังมากเลยนะมันสามารถที่จะดูดลูกโบลิ่งที่แบบหนักแบบห้าโลสิบโลหรืออะไรอย่างนี้ได้อะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะซึ่งถามว่าโดยปกติทั่วไปเนี่ยคนเราเนี่ยมีบ้านใครที่แบบลูกโบลิ่งเกินบ้านจะต้องเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดลูกโบลิ่งอะไรเงี้ยมีไหมไม่นะคะแต่นี่เรียกว่า dramatic demonstration นะคะเหมือนกันเลยนะคะแก้วสแตนลีย์เนี่ยนี่ก็ dramatic เหมือนกันเลยก็คืออะไรก็คือเขาทำให้เห็นว่าโอ้โหขนาดไฟไหม้นะ ซึ่งไฟในรถยนต์เนี่ยนี่ติน่าไป search หาใน Google หรืออะไรอย่างนี้เนาะเขาก็บอกว่ามันสามารถที่จะสูงถึง แปดร้อยสิบห้า องศาเซลเซียสเลยนะ เออถ้าสมมติว่ารถยนต์เกิดไฟไหม้หรืออะไรเงี้ย มันร้อนขนาดนั้นเลย แปดร้อยสิบห้า องศานะคะ แล้วแก้วก็สามารถที่จะอยู่ได้อยู่ยงคงกระพันและไม่ไหม้ไม่หายไปไม่เป็นอะไรเลยหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยมันเลยทำให้คนรู้สึกว่าว้าวดีจังเลยแก้วนี้มันจะต้องดีมากๆ แม้ว่าคงจะไม่มีใครแบบจะต้องใช้แก้วน้ำหรือจะต้องดื่มแก้ว <laughs> ดื่มน้ำในขณะที่ไฟไหม้หรืออะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่ามันก็สามารถที่จะทำให้เป็นกระแสได้ แล้วมันก็ทำให้คนชอบนะคะ แล้วก็ซื้อมาสะสมมีหลายสีมีมีหลายแบบมี limited edition หรืออะไรอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครเนี่ยขายของใช่ไหมเราทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยต้องรู้ไว้เลยนะว่า บางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราขายเว้ยโอเคไหมบางทีมันแทบจะไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราขายเลย ติน่านะคะมี mentor เนาะที่ที่สอนติน่านะคะทำธุรกิจเนาะเขาก็บอกตลอดเลยเขาบอกว่าทีน่า it's not about the thing it's about the thing that sells the thing แปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เราขายนะไอสิ่งที่เราขายอะ่ะมันธรรมดามากเลยไม่ว่าเราจะขายอะไรขายแก้วน้ำขายกระปากกาขายฟองน้ำขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือทุกคนก็สามารถที่จะขายได้เหมือนเหมือนกันหมด ขายอะไรไม่สำคัญเท่ากับขายยังไง และนั่นคือการตลาดโอเคไหมสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ มีมีขายที่ไทยหรือเปล่าอยากรู้แล้วขายอยู่เท่าไหร่นะคะ ใครรู้ก็สามารถที่จะพิมพ์บอกราคามาข้างล่างได้นะคะ หรือใครมีสีอะไรบ้าง มีแบบไหนบ้างอะไรอย่างนี้ นี่ก็สามารถที่จะพิมพ์บอกมาข้างล่างได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ